HomePro จัดมหกรรม HomePro SUPER EXPO X ช่าง HomePro ซ่อมฟรีค่าแรงเครื่องใช้ไฟฟ้า ส่งท้ายปี 3-7 ธันวาคม 2568 นี้ทั่วประเทศ สู่ภารกิจ Better Living ชวนคนไทยทำบ้านดีขึ้น ครบทั้งช็อปคุ้ม ซ่อมฟรีค่าแรง ลดขยะ ผ่านการช็อปสินค้าราคาคุ้มค่า พบกันที่ HomePro Mega Home ทุกสาขาทั่วประเทศ
เชิญชวนคนไทยทุกท่านมาร่วมซื้อสินค้าในงาน Super Expo ของเรานะคะ ตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 7 ธันวาคม 5 วันเท่านั้นนะคะ แล้วก็เรามีสิทธิพิเศษมากมายสำหรับลูกค้าของเราอยากให้มาที่ HomePro 5 วันเท่านั้นนะคะ
เป็นครั้งแรกที่เราผนึกกำลังร่วมกับ Super Expo นะครับกิจกรรมช่าง HomePro ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้ามาซ่อมที่ HomePro ได้ทุกสาขาเมกะโฮมทุกสาขา เป็นการยืดอายุการใช้งานนะครับ เรียนเชิญลูกค้าผู้บริโภคทุกท่านนะครับที่อยู่ใกล้สาขาทุกสาขาเข้ามาที่ร้านเราได้เลยนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ